นะโมตัสสะพะคขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมประจิตฉามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปารายันติ พรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุนโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะ สวาโหมสัมประิชามิเพงเพลงพาพาหาหาลือลือสัมประจิตชามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธะมะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยโววิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติตามิเพงเพงพาพาหาหา,หาลือลือสัมปรจิตชามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวา สัพเพยขขาปารายันติพรมมจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโย ο, วิรโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิระอิทิโย ο, พุทธสะ มานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพลงเพลงพาพาหาหาลือลือสัมปรจิตชามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัพเพยขขาปารายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโพวพวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธะมะอุปนะโมพุทธายะวิรัทย ο, วิรโคนายังวิระหิงสาวิรัฐาสีวิรัฐาสาวิระอิธิโย ο, พุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปรติชามิเพงเพลงพาพาหาหาลือลือสัมปรจิตชามินาสังสิโม พรม,มาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรม,มาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิวรโคนายังวิระหิงสาวิรทาสี วิรัาสาวิระอิิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือสัมประจิตชามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุนะโมพุทธายะวิรัทยว,วิระโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพงเพงพาพา หาหาลือลือสัมประจิตฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพาวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุนะโมพุทธายะวิระทย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมประติตฉามิเพลงเพลงพาพาหาหาลือลือสัมประจิตชามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปารายันติพรหมมาจะมหาเทวา อภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทยโยวิระคโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทยโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปรติชามิ เพงเพลงพาพาหาหาลือลือสัมประจิตฉามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปารายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะออุนะโมพุทธายะ วิระทโย ο, วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทโย ο, พุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพลงเพลงพาพาหาหาลือลือ